สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากจะทาน กุ้งอบเนยชีสยืดมากครับ มีความต้องการอยากจะทานมากๆ แต่ว่าที่บ้านไม่มีกระทะไฟฟ้านะครับ แต่ว่าผมก็ไปซื้ออุปกรณ์มาแล้วนะ ก็ไปซื้อกุ้ง ซื้อเนย ซื้อชีสมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ากระทะไฟฟ้าไม่มี วันนี้ผมก็เลยจะพาเพื่อนๆมาทำกุ้ง อบ เนยชีสยืด เตาถ่านนะครับ โดยใช้เตาถ่านของเราเองนะครับ หน้าตาจะออกมาเป็นยังไงจะน่าทานขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม สำหรับวัตถุดิบและอุปกรณ์ที่เราใช้ในวันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งนะครับผม เอามาล้างแล้วก็เอาขี้ข้างหลังออกนะครับ ไม่ได้ผ่าหลังนะครับ ส่วนใครจะผ่าหลังก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม แล้วก็มีไข่ไก่นะครับ มีกระเทียมสับแล้วก็หอมซอยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมอสซาเรลล่าชีสนะครับ อันแล้วนี่ก็จะเป็นเนยนะครับผม เป็นเนยจืดนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเล็กๆน้อยๆนะครับผม แล้วก็ เครื่องดื่มนะครับผม แล้วก็ใช้เป็นเตาถ่านนะครับ นี่ตอนนี้ไฟเราก็เริ่มจะขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับถ่านเราได้แล้วนะครับ เราใช้ตะแกรงนะครับ ตะแกรงวาง แล้วก็ ใช้เตาแบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะใช้ เนยลงไปก่อน เนยนะครับ ใส่มากใส่น้อยตามใจชอบ แล้วเราก็จะกลับด้านก่อนนะครับ กับด้านกุ้ง ถ้าใครถนัดตะเกียบก็ใช้ตะเกียบได้นะครับ หอม อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมลองทำ เราก็จะมาตอกไข่กันนะครับ อัน แล้วก็มาเทใส่ในกระทะนี้นะครับ สีน่าทานมาก อ้าว ลืม ลืมใส่อันนี้ลงไปผัด ลืมใส่กระเทียม ไม่เป็นไรใส่ทีหลัง หอมด้วยนะครับ ผมชอบครับ ผมชอบ แล้วก็ชีส ลองดูสิ โอ้ย น่าทานแล้วเนี่ย เนี่ย เนี่ยครับ ไฟเราเริ่มแรงแล้วนะครับ เราก็จะใส่ชีสลงไป เพราะแบบแผ่นจะหาซื้อง่ายกว่าแบบขูดนะครับ ถ้ามีเชดดาร์ชีสก็ใส่ลงไปด้วยนะครับ จะเพิ่มความอร่อยได้ มากกว่านี้เลยแหละ หุย ตอนนี้ชีสเราเริ่มเยิ้มแล้วว่ะเพื่อนๆ ดูสิ ดูสิ ว้าว นี่ครับ หอม หอมมากครับ มา เรามาทานกัน เราต้องชิมดูก่อนนะครับ อันดับแรก อืม อุ๊ย อร่อย อร่อยมาก อืม เฮ้ย อร่อยจริง อืม รสชาติดีมากเลยครับ อืม อือหือ ขนาดนี้ อันนี้ไม่ได้ปรุงรสเลยนะครับ ไม่ได้ใส่อะไรลงไปเลย อืม อืม คายเปลือกก่อน อืม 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 แมงอะไรอ่ะ อืม อืม อร่อยมาก เอาตะเกียบน่าจะกินง่ายกว่านี้ผมเอาตะเกียบแป๊บนึงครับ มาต่อกันครับได้ตะเกียบมาแล้ว อร่อยมากอืม แต่เสียดายชีสไม่ค่อยชีสไม่ค่อยยืดเท่าไหร่นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเราใช้ชีสแผ่นมั้งครับ แต่รสชาติดีมาก ลองจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดดู อร่อย กินไปก็มองข้างหลังไปนะครับข้างหลังเป็นสวนต้นไม้ของผมเอง อืม อร่อยแต่คราวหน้าผมทำอีกเดี๋ยวผมจะเอาแบบชีสยืดๆคราวหน้า ดูสิ ครับ หลายๆคนที่เคยกินแบบกุ้งย่างเนย กุ้งย่างเนย อบชีสเนาะ จะรู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะครับมันอร่อยจริงๆอ่ะ แต่เสียดายมากที่ผมไม่ได้ชีสยืดอ่ะผมนึกว่าชีสตัวนี้จะยืด มอสซาเรลล่า ชีส แต่ว่ามันเป็นแบบแผ่นสำหรับใส่แซนด์วิช หาซื้อที่เซเว่นนะครับ ไม่ได้ไปที่ห้างใหญ่ เดี๋ยวครั้งหน้านะครับ ครั้งหน้าผมจะทำให้แบบ ยืดๆมากเลยครับผมดูสิ อือหือ อร่อยมาก นะครับ ทำทานได้ไม่ผิดหวังจริงๆครับไม่ผิดหวังจริงๆผมบอกได้เลยไม่ผิดหวัง อืม อืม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  อืม อืม ทำตามดูแล้วคุณจะติดใจครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องตามประสา Channel ด้วยนะครับ ใครมีคอมเมนต์ดีๆเมนใต้คลิปมาได้เลยนะครับผมพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ลากันด้วย กุ้ง อบ เนยชีส เตาถ่านนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ
Sorry ass D J.